วันที่สามกระดาคม2568ต่อบทที่สิเบเอ็สิเบเอ็หมดสวดมังคะระสุดต่ำอเสวนาจะพารานังบันธิตานจะเสวนารูชาจะปูชนียานังเอตมังคระมุตตัมังปฏิรูป,ปะเทสะวาโสจะปุกเพศจักตะปุณยาตาเอตตสมม อัตตสัมมาปณิเทจะเอตัมมังครมุตตํมมังพาหุสัญจนจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเเอตัมมังครมุตตัมมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารสะสังขโหอนาคุณดาะกรรมันตาเอตัมมังครมุตตัมมังท่านั้นจะธรรมจริยาจะยาตการนั้นจะสังขุมอนวัวชานิกรรมานิเเอตัมมังครมุตตัมมัง นาติวิรติปาปามัจฉปานาจะสัญญโมอัปะมาทโทจะทำเมสุเอตัมมังคา,ารมุตตัมมังคาโรโมจะนิวาโตาจะสันตุนถีจะกตัตตัญญุตะกาเลนะธรรม,มะสวหนงังเอตัมมังคารมุตตัมมังขันตีจะโสวะจะสตตาสัมมานานันจะทัตสงังกาเลนะธรรม,มะสากาัฉาเอตัมมังคารมุตตัมมัง ตโปจะพมะจริยันจะอริยสัจจะและทัศนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังครมุตตมังพุทธสระกัดธรรมนหจิตตังยสสะนักกรรมปฏิอัสวังวิรชังเหมังเอตัมมังครมุตตมังเอตาทิสานิกัตตะวานะสัพพัทมะปราชิตะสัพพัถโถถิงคันันติทันเตสังมังพระ มุตตมันติสิบสองบทสวดร,รัตนะปะริยังกินจิวิตังอิทธวาบุรังวาสักแคคสุวายังรัตนังปณิตังนมโมสมังอธิตธตถาคตินะอิทธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจะจเอเนจเนะสุวัตถิหูตุ ขยังวิลาคังอมตังปณีตังยัตถะคาสักยมุนีสมาหิโตนัตเตนะธรรมเมนะสมาติกินติอิธรรมปิธรรมเมรัตนาปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโตุยมพุทธเศธโธปริวันณีสุจิงสมาธิมานันตะริกัญยมาหุสมาธินาเอตะสมาธินาเตนะสม,มุณะวิชิติ วิชติอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโอตุเยปุกคะราตตะสตังตัสกตาจัตตาริเตตานิยคานิโหติเตเตทักขิเนยาสุขตัสสาสาวกะเอเตสุทินานิมหพพะลานิยิธัรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโอตุเยสัปุจตามันนะสาธรเมหนะ นิกามิโนโคตมะสาสันหิแต่ปฏิปัตตาอัะตังวิไคหะอัตถามุธานิพุติงพุชฌมานาที่ทำปิดสังเขรัตตนางปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโอตุขีนางปุณาุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตาจิตตายติเกพาวสสิ แต่ขีนาพีชาอาวิลุนหิันทานิพินนิพันติทีลายัะธายัมปะทีโปอิทัมปิสังเกรัตนังปะนีตังเอเตนะสัจจินะสุวัติโพตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวัตอัตตะเวชิตังสยโยยาจายังอัตตะกรัปชาอัตตะทันตัสะโสสัสนิจัง สัญญาตัจจริโนเนวเทโวนคันธโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอาปะชิตังกะยิราตถาโรปัสสะฉันตุโนสิบสี่บทสวดเกะบุตตสร พาสิตตมิทังเตนะพะขวตาชะนะตาปัสสตาอัหาตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอถัตุมเหมาอนุสสเวนะมาปรมมะปรายามาอิติเกลายามาปตะกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานายะคเหนยัเหนะมาอาการะปริวิตเกนะทิฏฐินิชา ทิฏฐิชานคติยามาสัพพะภัพะพพรูปะตายะมาสมนโนโนคุรยตัตถุตุเมเอหะัตนาวาชาเนียทาอิเมธมาอกุสลาอิเมธมาสาวัจจาอิเมธมาวินโยขระหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาอิติตาหิอหิตายาสุขา,ขายะสังวัตติอัตตุเมเหอุปะ ชะเหยยาถายถาตุมเหตน,นาวชาเนยยาถา,าอิเมธมากุสลาอิเมธมะอนาวัชาอิเมธมะอันวินยูปรรัลถะอิเมธมะสัมมาตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ 15้าบทสวดอุปปนิยสูตรอุปปนยติชีวิตตมัปปมาโยชาโลปะนิตัสสะนาสันตะสันติตานาเอตังพะยังมาลาเนเบขมาโนปุญญานิกกยิลาทะสุขาวะหาณิอุปปนยติชีวิตตมัปปมาอย่างชาโลปะนิตัสสะนสันติตานะเอตังพะยังมะลาเนเบขมาโลโลกามิสังปัชเสันติเปโคเย โยธากายะนะสังยโมวาจายะอุทธะเจตัสสะตั้งตัสสะปปตัสสะสุขายะโหุนติยังชีวะมาโนปักกโลติปุญญังธรรมโมหเวรักติธรรมะจะติธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนัะทุกขติงคัจฉติ ธรรมะจาริสเพสังขาราอนิจติยัตถาปัญญายปัสสติอัตถนิพินติทุกเคเสะมโควิสุตติยะสเพสังขาราทุกขาติยัตถาปัญญายปัสสติอัตถนิพินติทุกเคเสะมโควิสุตธิยะสเพตมมาอนัตตาติยัตถาปัญญายปัสสติอัตถนิพินติทุเคเสะมโขวิสุติยา สิบหกบทสวดอปันนากะชาตุอปันนากัฏฐานะเมเกทถุติยังหอะหุตักเกตเอตัธัญญาญาเมธาวิตังคันใหยะอปันนักกังภาหงเวเสนังยันติปปัตตานิวินาณิจะอารามาลุกเจตยะนิมนุสสาพยาตัดจิตตาเนตังโคเสนังเขมังเนตังสุณัมุตตะมัง เยตังสนะมาคัมมะสัพพะทุกขาปรมุตติโยจะทัพพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะเสนังัตุจตาริอายสัจจานิสัมมันปัญญาจะปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกำังอริยันจะอัตถังคิดกังทุกขูปัสสะมะขาปิตังเอตังโขสนังเขมังเอตังสนะพุทธมังเอตังสนะมาคัมมะสัพพะทุก อนาวาคเนยะนัปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถตติตำปัยนันตังอตตะปัปปันตังจะอนหาคตังสิ่งใดล่วงแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งใดและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถะปตะพิปัสสติอสังหิลังอสังกปัง ตังวิธานะนุทัลูเหย่กบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่กอนแขนได้ทำนั้นๆั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญในทำนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปูกโป่งเถอะอาเชวะกิจ,จมาตับปองโกชัญญะมารนังสุบเบึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาะฮิโนสังะดันตินะมหาเสเนนะมัจจุราเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราผู้มีเสน,นนะั้นใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเ่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงโหรัตมะตันทิตังตังเวท,ทเทกะโลรัตโตติสันตโตอาจิคเตมุนีติพระม,มนีผูส้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีลาตีหนึ่งจะเดินด้วยประก,การชนนี้แหละ ปดบทสวดพินถะปัจเจเวกะขานปาธาชนาธรรมโมหิชลาังอานติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพนความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธรรมโมหิพระยาธิงอานาติตาเรามีความจิบไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพนความจิบไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณงอานติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหินามาาเปหิ มะเปหินานานา,าโว,วินาภาวเราจะล็อเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องผัาน้าจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรม,มสกุลมีกรรมตาญาโทกรรม,มโยนิกรรม,มพันธุกรรม,มปฏิสนนา,าเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล <c oughs> มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกะลิสามิกลยาณังวาปาบังก,กังวาตัสตายาธาภะบิสามิ เราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหลือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทหรือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสุดไปเอวังอัมเหหิปินหังปัจเจขิตับถังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถอะ ลดส่วนเทวเทวตาอุโยชนะคาถาทุกัปัตาจันนิทุกขาพยาปตตาจันนิพยาโสกัปัตตาจันนิโสกาหุนตุสเพปิตานิโนเอตตาวตาจะอัมหิตสัมปตังกุญญสัมปตังสเพเทวานนโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาธานังทัตทันตุสัทธายาสีหลังลักขันตุสัพพทาพาวนาพิตตาหุนตุทันชันตุเทวตาคาตา สัพเพภุทธาพรปตตาปัจเจกานันจะยังขรังอรหันตานันจะเตเฉนะรักขังบันธามีสับพโซ่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิฐานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเบขเรโฟทิขเรตะหิ่งตะหิง ตาธรรมะธาเนนหวันตุบูชิตาโสกทิงกะโดนเตทวิหาทมันตรีเทตราจะมัชฌานาวกาจะพิโขสารามิกาธาารามิกาธานาปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสระสัมานาปูตาสุขิตาพระวันตุเต ชะลาผุชาเยปิจันตะสมโหวัซังเตกชอาตาอัตโวภาติกานิยานิกังทำมอวะรังปฏิจเตสัพเพปิทุขาสสะกรณทุสังขยังพาตุตังสตังธรรมโมธรรมัตถราจะปุขระสังโฆตุสมะโควะอัตจายาจาริจต อมเฮราคตาุสัตมโมสะเพปิธรรมรรม,มจารินโนวุธิงสัมปาปุเนยมามะธรรมเมอริยปะเวทิเตย,ยียบเมตบทสวดสัพพปติฐานะคาถาพาาาุญยญสิทธานิกัตตสนายัน ยานัญานิกตานิเมเตสัญจาพากิโนโหดสัต,ตานันตาบมานกากขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณาวันตาจะไเมหังมาตาปิตาธโยติถาเมจาปเยติถาวาอันเยมัชตะเวริโนคือชดเราได้ซึ่งเป็นที่รักใร่และมีบุญคุณมีมารดาและมีดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นก็ดีแล้วสัตว์เราอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสตาตินทันติโลกัสมิงเต้ผูมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุวการาสังสรารต่าพระเวสัตทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในกลุ่มทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์หน้าขันมีขันกันเดี่ยวมีขันสี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในพวกน้อยแล้วพวกใหญ่ญาตั้งเยิปฏิธานมมอนุโมทันตุเตสยังเยติมังนปัชาัิติเทวาติสังเนวิชยุงสัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว เพราะสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวดาทั้งหลายอย่แก้งแก่สัตว์เหล่านั้นไมยาทินานะกุณญานาังอนุโมทนาเหตุนาส,สาสเพสัตตาัทธาหุตุเอาเวลาสุปชีวิโนเขมะปัทันจปะตปโคนตุเตสาสาสิจตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ให้แล้วขอสัตว์ทั้งวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงอยู่เป็นสุขเสม,มอเถิดและจนถึงทางอัน,กนเ,เกษมเถิดขอความปราถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอุภาพแห่งความเพียรและวนิสงแห่งการบูชา,าพระรัตนาตราัยด้วยการสาธยายบทสวดมน,นดต์พระสูตรเปิติสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่อ,อนุโมทนาแล้วโปรดอมนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุองค์ขลระเก่งไพดีพี่หน้าโดยมูลนิธิที่สมเด็จพระยาณสังวรวัดบองวอดนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุองค์กลทั้งปวงที่ส,สามสิง้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภากประดิษฐ์และคำบงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประกาศเถิด คุณกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจ,จากการสว,สว,นวนดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอบุญบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมส่วนมุ่งเจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชาภัยทั้งปวงพ้นจากความตก,กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออปุปสรรคทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทร,รัสานสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นทำสำเร็จในการมิปัสนากรรมาฐานเกิดปัญญาญา,ยาและเจริญด้วยจตุภิามใชทั้งสิบการคืออายุอรรณสุขภันตะเถร ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่าน,นเถิด